ก็มาเจอกับ Apple ที่แปลง ที่ดินที่ทรายมูลนะคะ นี่ค่ะ ที่ดินของเราแปลงแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าเข้ามาจากถนน องครักษ์นะคะ ถนน 305 นะคะ เข้ามาไม่ลึกเลยนะคะ แค่ 580 เมตรเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ เริ่มจากธงสีส้มนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงแรกนะคะ แล้วก็ ถัดมานะคะก็จะเป็น เราจะแบ่งเป็น 200 วา 200 วานะคะ แล้วก็จะมีแปลงที่มีน้ำอยู่2แปลงด้วยกันนะคะ ก็จะมีแปลง นี้ที่4ใช่ไหมแปลงที่4แล้วก็แปลงสุดท้ายแปลงที่6นะคะ แปลงที่3ใช่แปลงที่3แปลงที่3นะคะโอ้ย ลมปิว แปลงที่3นะคะแล้วก็จะมีบ่อให้นะคะ อันนี้จะเป็นไร่หนึ่งเนาะ ที่มีบ่อจะเป็นไร่หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายนู้นนะคะ แปลงที่6แปลงสาธิตค่ะ ก็จะมีบ่อด้วยเหมือนกันค่ะ ค่ะ ใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ มี โมเมขายที่ดินนะคะกับ Apple นะคะ ดูแลอยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ